ฉันนี่มันเลวจริงๆเลยอะ
คุณจ้า คุณโทษตัวเองไปเนี่ย มันก็ไม่มีประโยชน์หรอกนะ
มีสิ ทำไมจะไม่มีอะ ฉันก็จะได้รู้ตัวไง ว่าตลอดเวลาที่ผ่านมา ฉันทำเลวกับพ่อกับน้าสุแค่ไหน มันก็สมควรแล้วอะ ที่ฉันจะได้มารู้ความจริงก็ตอนที่จะพูดจะขอโทษพ่อกับน้าสุไม่ได้แล้ว คนบาปอย่างฉัน มันไม่สมควรที่จะได้รับโอกาสที่จะขอโทษพวกเขา
ปัญหา มันมีไว้แก้ ไม่ใช่มีไว้กุ้มนะ
แล้วตอนนี้มันจะแก้ไขอะไรได้อะ
ถ้าไม่ได้ วิญญาณของคุณตอนเนี้ย ก็คงไปไหนตอนไหนไม่มาอยู่กับผมหรอก แต่คุณยังมีเวลา มีโอกาสที่จะแก้ไขอะไรก็ได้ที่คุณอยากจะทำ
ยิ่งนับวันน่ะ ฉันยิ่งรู้สึกดีนะที่ได้เจอคุณ
ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา ก่อนจะตื่นขึ้นมาไม่เจอพรุ่งนี้
ที่ฉันบอกว่าฉันรู้สึกดีที่ได้เจอคุณ ฉันรู้สึกอย่างนั้นจริงๆนะ นอกจากดาแล้ว คุณก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมาก น่ารัก บ้า ไม่ใช่หรอก ดาเขาก็เป็นเพื่อนที่น่ารักมากเหมือนกัน ฉัน คิดกับคุณแบบที่คิดกับดานั่นแหละ พอเสร็จเรื่องฉันแล้ว เราสองคนก็ต้องแยกจากกัน
ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา ก่อนจะตื่นขึ้นมาไม่เจอพรุ่งนี้อีกเลย ให้ฉันพูดมันสักครั้ง หากว่าวันพรุ่งนี้นั้นสายเกินไป ก็อยากจะบอกรักเธอเธอคือที่สุดในใจ วันนี้ขอพูดออกไป ก่อนวันนี้จะสายไม่เหลือเวลา